สวัสดีครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้ NI จะมานำเสนอจากยี่ห้อ JACK นะครับ รุ่น A3B นะครับ รุ่น A3B เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ อันดับแรกเลยจะเป็นจากระบบ Direct Drive นะครับ Servo Direct มีระบบตัดด้ายนะครับ แล้วก็ระบบย้ำหน้าแล้วก็ย้ำหลังอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นจากระบบคอมนะครับ ซึ่งจะมีโหมดคอมหลักๆ ทั้งหมด 4 โหมดตามคอมปกตินะครับ จะให้มาครบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจากตัวนี้จะทำอะไรได้บ้างนะดูสเปคคร่าวๆ คือตัวนี้ก็คือ ปรับฝีเข็มที่ห่างตัวนี้จะได้อยู่ที่ 5 มิลนะครับ ชุดแผง control ทั้งหมดนะครับ ชุดกอด้าย ตัวปุ่มกด 2 ปุ่มตัวนี้นะครับ จะมีหน้าที่ก็คือมี เดินทีละเข็มนะครับ แล้วก็ตัวย้ำนิ้วนะครับ ปุ่มย้ำตรงนี้จะแทนก้านยกตัวนี้นะครับ แทนตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจากรุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างเริ่มเลยครับ เปิดสวิตช์ ระดับแรกนะครับ เราจะมาดูกันว่าจากตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูปรับความเร็วก่อน ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับความเร็วได้เลยนะครับ ตัวนี้เราจะปรับอยู่ที่ประมาณไว้ทดสอบนะครับ ประมาณ 1,500 รอบนะครับ ปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็โหมดเย็บปกติก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้แบบไม่มีอะไรเลย แล้วก็ตัดได้นะครับ โอเค อันนี้ปกติลองตัดได้เลย ปึ๊บเอานิดนึง โอเค อันนี้เป็นโหมดปกตินะครับ ต่อมา จะเป็นโหมด แบบมีย้ำนะครับ แบบมีย้ำเนี่ยเราจะมาปุ่มกดตรงนี้ปึ๊บ ย้ำ ตัวนี้เราจะตั้งไว้ที่ย้ำหน้าแล้วก็ย้ำหลังอย่างละ3ฝีเข็มนะครับ พอ ปึ๊บพร้อมตัดได้เรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูโหมดต่อไปนะครับ เราจะเรียกว่าโหมด bar tack นะครับ หรือว่าย้ำ auto นะครับ โดยการกดปุ่มนี้ จะขึ้นมานะครับ อันนี้จะอยู่ที่ 4 ฝีเข็มวิ่ง 3 รอบ ลองดูครับ แล้วก็ตัดให้เรียบร้อย นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นโหมดแบบกำหนดสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือเราจะเย็บกระเป๋าหรือว่าเย็บอะไร เราสามารถกำหนดในแต่ละด้านได้ นี่แบบนี้ เช่นตัวนี้จะเป็นกำหนด P01 นะครับ เรากำหนดไว้ที่ 16 เข็ม ลองดู เขาก็จะตัดให้หมดนะครับเราก็สามารถกำหนดตัว P ตัวนี้ ได้เรื่อยๆนะครับจะกำหนดกี่เส้นไปได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับสามารถกำหนดได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันพื้นฐานของ จากรุ่น A3B นะครับผม อันนี้เราจะมาดูปุ่มกด2ปุ่มนะครับตรงนิ้วที่เขาให้มานะครับจะมีปุ่มย้ำแล้วก็เดินทีละฝีเข็มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานยังไงนะครับ สมมติเราเดินปกติไปก่อนนะครับ เราจะมีปุ่มเดินทีละเข็มก่อนแทนการเหยียบนะครับ ปึ๊บนี่ นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีปุ่มด้านล่างก็คือปุ่มย้ำ ปุ่มย้ำเวลาเรากดนะครับต้องกดค้างปุ๊บจะย้ำนี่ ประมาณอย่างนี้นะครับโอเค ลองตัดด้ายออกมานะครับ ต่อมาโหมดต่อมานะครับจะมี โหมดเก็บปลายด้ายด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเก็บปลายด้ายยังไง เดี๋ยวเราเอาแบบไม่เก็บปลายด้ายก่อนดีกว่าแบบนึงนะครับ ปุ๊บ แบบไม่เก็บปลายด้าย พอแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบเก็บปลายด้ายนะครับ แบบนี้จะเป็นแบบเก็บปลายด้ายนะครับ แล้วก็อันนี้ให้ดูนะครับความแตกต่างระหว่างเก็บปลายด้ายกับ ไม่เก็บปลายด้ายนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับ NI Machine ด้วยนะครับขอบคุณครับ